สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องผู้เลี้ยงควายของเราทุกท่านนะครับมื้อนี้อยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับพี่น้องหาควายงามๆนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับราคาถึกๆนะครับ
จ้า จ้า แม่นจ้ะราคาถึกๆกับควายใส่ยักษ์ๆจังซี่เลยจ้ะ
มาฝากพี่น้องเข้าไปเลี้ยงอีกคือเก่า
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องนะครับพบพ้อกับน้องบีมมื้อนี้
จ้า
นะครับน้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้นะครับหามาฝากพี่น้องเฮาอยู่จักโตครับ
มื้อนี้มีสองโคมเลยจ้ะ
นะครับสองรายการ
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องรับรองว่า นะครับราคาโดนใจแน่นอนมื้อนี้ <laughs> นะครับพี่น้องฝากที่ตั้งเขานะครับ
จ้าที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้ะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
นะครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้ะ
นะครับเบอร์นี้ add ไลน์สอบถามได้เหมือนเดิม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องมาเบิ้งเลยครับพี่น้องกับโคมแรกนะครับรายการนี้
จ้ะ
นะครับแม่ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
โคมนี่เป็นแม่ลูกตัวแม่จ้ะ
นะครับแม่ลูกตัวเมีย
แม่นจ้ะลูกสาวของพ่อเก้าเจริญจ้ะ
นะครับ เป็นทายาทของเก่าเจริญเด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะลูกเพิ่นนั่นได้เดือนหนึงนะจ้ะนั่นเพิ่งคลอดจ้ะ
นะครับเดี่ยนพอดีครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งครับ เงาหางเงายังได้แม่มาเบิดเลยครับตัวนี้สวยเลยครับพี่น้องเนี่ยคิงลำโตนะนะครับพี่น้องครับผมเบิ้งครับผมตัวนี้เดี๋ยวหมุนมาทั้งพี่นะครับเบิ้งลูกเพิ่นจักหน่อย
จ้ะ
นะครับแม่เพิ่นสูงไรเป็นไดครับ
ลูก แม่เพิ่นสูง137บวกลบจ้ะ
นะครับ137นะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ได้ลูกมาแล้วจักโตครับนี่
มีลูกมาแล้วสองโตจ้ะนี่โตที่สองเพิ่นจ้ะ
นะครับลูกตัวสองครับพี่น้อง
แม่นจ้ะโตแรกเพิ่นก็เป็นโตแม่ด้วยจ้ะโตที่สองเพิ่นก็เป็นโตแม่อีกนะจ้ะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องนะครับผลงานเพิ่น นะครับเป็นลูกแม่ทั้งคู่เลยละครับพี่น้องครับผมมาดีครับตัวที่3ก็คาดว่าสิเป็นตัวแม่
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ <laughs> จ้ะ
นะครับพี่น้องเอาไปผสมเอาได้ครับผม นะครับผมนี่นะครับพี่น้องนะครับให้ลูกเพิ่นกินนมเต็มที่ก่อนเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
พี่น้องมักตัวใดจัดเลยครับเพราะว่าเขาเห็นผลงานเพิ่นชัดเจนแล้วที่สำคัญกะอังนาซาใหญ่ครับแม่นี่นะครับเราก่อเพิ่นมาทางไหนครับตัวนี้
จ้ะ เป็นสายเพชรอุดรจ้ะแม่นตัวนี้
นะครับเพชรอุดรนะครับพี่น้องนะครับบ่ผิดหวังกับราคาเปิดไว้
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับผม
เปิดไว้59,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
59,000 บาท
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องนะครับราคา59,000 บาทเท่านั้น
แม่นจ้ะ
นะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าตาแม่เพิ่นแบบชัดเจนก่อน
ราคานี่ก็ต่อรองกันได้เด้อจ้ะ
นะครับพี่น้องหน้าตาวงเขาอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเอิกบักพร้าวใหญ่ นะครับตัวนี้นะครับลำคิงลำโตนะครับผม นะครับบ่ผิดหวังครับตัวนี้เดี๋ยวจุง
บ่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ
มาใส่ลูกเพิ่นนะครับผม
ซื้อแต่แม่แถมแต่ลูกไปนี่ก็คุ้มแล้วจ้ะ
บันไทย นะครับเบิ้งบันไทยบันหางมันครับพี่น้องครับผมนะครับสวยเลยครับผมนี่ครับลูกสาว
ลูกสาวของเก่าเจริญนี่จ้ะ
ชัดเจนนะครับพี่น้อง
เดือนหนึ่ง
นะครับพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งลูกสาวเพิ่นได้จักหน่อย นะครับเบิ้งเอาเลยครับพี่น้องเงาหางใหญ่แต่น้อยนะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับกินยาเก่งแล้วครับผม นะครับโคมนี่นะครับเป็นโคมท้องนะครับ สองตัว
แม่นจ้ะ
นะครับแม่ลูกเก้าเจริญนะครับลูกได้เดือนหนึ่งแม่สูง137
จ้ะ แม่นจ้ะลูกเพิ่นก็มีใบเกิดจ้ะ
นะครับเปิดไว้
เปิดไว้59,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
นะครับ 59,000 บาทนะครับพี่น้องมากับต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยจ้ะ
นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้อง นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องใส่กันเลยนะครับ59,000เลยครับพี่น้องแม่ลูกใหญ่ๆจังซี่ครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมลูกก็บ่ขี้ลายครับทรงลูกชัดเจนเลยตัวนี้
บ่ขี้ลายจ้ะ อันนี้เพิ่งได้เดือนหนึงนะจ้ะนี่
นะครับ เบิ้งเอาเลยครับพี่น้องเอาไปเบิ้งกับผมที่2นะครับ
จ้ะ
มาเบิ้งครับพี่น้องนะครับกับรายการที่2คู่นี้
แม่นจ้ะ
นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดแม่นี่เป็นแม่โค้มท้องจ้ะซื้อ2ได้3นะจ้ะ
นะครับแม่ลูก
แม่ลูกตัวเมียจ้ะ
นะครับพี่น้องแม่ลูกตัวเมีย
แม่นจ้ะลูกสาวของเจ้าซันนะจ้ะลูกสาวของเจ้าซันอายุได้7 เดือนแล้วจ้ะ
นะครับพี่น้องนี่ครับลูกสาวก็อีซ้ำแม่แล้วเด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับได้7 เดือนแล้ว
แม่นจ้ะมีใบเกิดจ้ะ
นะครับ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้องนะครับคู่นี้แม่เป็นสูงไรเป็นไดครับ
แม่เพิ่นสูง138บวกลบจ้ะ
138
แม่นจ้ะ
นะครับเป็นควายลูกที่
เป็นควายลูกที่แรกนี่จ้ะตัวแรกเพิ่น
นะครับตัวที่2อยู่ในท้อง
ตัวที่2อยู่ในท้องจ้ะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องขนาดลูกแรกนะครับยังส่งมาซ้ำนี้ครับพี่น้องเบิ้งเอาเลย
ทรงแม่นี่ทรงลูกดีจ้ะ
นะครับบัดนี้ตัวที่2อยู่ในท้องเป็นไงครับ
ตอนนี้สถานะเพิ่นท้องกับช้างอุดรได้5 เดือนแล้วจ้ะ
นะครับท้องแล้วกับช้างอุดร
แม่นจ้ะในท้องนี่เป็นลูกช้างอุดรนะจ้ะ
นะครับแม่นี่ให้ลูกปีต่อปีเนาะครับ
แม่นจ้ะ
เบิ้งเอาเลยครับพี่น้องนะครับชัดเจนนะครับพันธุกรรมสายเลือดข้นๆในตัวนี้ นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับแม่ลูกตัวเมียนะครับ
จ้ะ
2ได้3คมท้องคมนี่
แม่นจ้ะ
นะครับเปิดราคาแบ่งพี่น้องเข้าไว้หลายบันไดครับ
เปิดไว้65,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
65,000 บาทเนาะครับผม
แม่นจ้ะซื้อ2ได้3แล้วที่สำคัญกับต่อรองกันได้อีกจ้ะ
นะครับผม
เราจัดส่งฟรีถึงนาคอกนารักกันเลยจ้ะ
เบิ้งเอา นะครับผมนะครับเบิ้งเอาเลยครับพี่น้องครับผม65,000 บาทนะครับเลี้ยงไปอีกว่าโดนก็สิได้เพิ่มมาอีกตัวหนึง
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้อง
มีแต่กับไรไปหนาจ้ะ
นะครับ เดี๋ยวเบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นนะครับผมสวยเลยครับพี่น้องนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนขนเขางามครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอถุงน่องขาวครับพี่น้องแข้งขากระดูกเล็บดี นะครับเดี๋ยวจุงมาทั้งพี่ให้พี่น้องเขาเบิ้งลูกสาวเพิ่นจักหน้อย นะครับผม นะครับ
ลูกสาวเจ้าสั้นวัย7 เดือนจ้ะตัวนี้
พี่น้องเบิ้งหูๆเลยครับพี่น้อง
นี่หูจ้ะมักคนมักหยอก
<laughs> เบิ้งเอาเลยครับพี่น้องอีซ้ำแม่แล้วครับลูกสาวเพิ่น
แม่นจ้ะ
พันธุกรรมชัดเจนนะครับตัวนี้เอาไปพัฒนาครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผมบ่ผิดหวังครับผมคมนี่
บ่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ
นะครับ2ตัว3หัวใจเด้อครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับผมนี่มีตำหนิบ่ครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับเบิ้งเอาเลยครับพี่น้องนะครับบั้นท้ายหางเก่งนะครับเงาหางโกกหางเดี๋ยวหมุนมาทั้งปีพี่น้องเขาเบิ้งเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งทั้งท้ายทั้งหางเพิ่น นะครับน้ำนมดี
น้ำนมดีจ้ะทรงลูกดีแม่นี่จ้ะ
นะครับพี่น้องครับผม เบิ้งเอาเลยนะครับหาวนมใหญ่ๆนะครับพี่น้องตรงนี้ นะครับผม นะครับเบิ้งเอาเลยครับมองนี้เป็นแต้มเพิ่นซื้อเนาะครับนี่
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องบ่ได้เป็นติ่งบ่ได้เป็นหัวนะครับผมนี่
แม่นจ้ะเป็นแต้มซื่อๆจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะแต่ว่าลูกกับซี่เต้าคือเก่าบ่มีแต้ม
นะครับ บ่ได้ถือว่าส่งผลในพันธุกรรมครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เป็นแต้มจุดเนี่ยเพิ่นได้ซื้อครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเอาให้เบิ้งที่ผลงานเลยครับพี่น้องแม่ลูก นะครับโคมท้อง2ได้3ลูกสาว
ลูกสาวของเจ้าซันจ้ะ
นะครับ ได้ 7 เดือน
นี่จ้ะ ลูกสาวเจ้าซันก็ยังส่ำนี้ เราไปเบิ่งลูกสาวของช้างอุดรอีกจ้ะ
นะครับ อยู่ในท้องเป็นช้างอุดรได้ 5 เดือน
แม่นจ้ะ แม่ได้ 5 เดือนจ้ะ
นะครับ พี่น้อง เบิ่งเอาเลยครับผม โคมนี่นะครับ โคมทองสองได้สาม ราคา
ราคา 65,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
นะครับ พี่น้อง มาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ
ลูกเพิ่นก็คากินหญ้า
65,000 บาท เปิดไว้ให้พี่น้องเฮาต่อ
แม่นจ้ะ ราคานี่ก็ต่อรองกันได้จ้ะ
นะครับ พี่น้อง นะครับ เบิ่งเอาเลย สวยๆ อัตลักษณ์มาดีเลยลูกนะครับผม สวยๆ ครับพี่น้อง เบิ่งเอาเลยนะครับ ไปจอดให้พี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อย <laughs> นะครับ เบิ่งทรงท้ายเลยครับพี่น้องครับผม นี่ บ่ชัดเจน เฮาจังขอรูป
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้องครับผม มักนำกันก็ต่อรองนำกันได้
จ้ะ
นะครับ มื้อนี้คอกควายน้องบีมฝากพี่น้องเฮาไว้ส่ำนี้
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้องมักก็จังโทรมาสอบถามเพิ่ม
จ้ะ
นะครับ กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า